มาโกซินวากุนซือฟูแลมออกมาเปิดใจหลังพาทีมบุกมาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปิศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดท่าแพ้ฟูแลมคาบ้าน หนึ่งต่อสอง ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา หลังจบเกมมาโกซินวาผู้จัดการทีมฟูแลมระบุว่าทีมของเขาเล่นได้เหนือกว่าแมนยูอย่างชัดเจน ถือเป็นชัยชนะที่สำคัญมากสำหรับเราเราสมควรได้รับชัยชนะนักเตะสมควรได้รับสิ่งนี้แน่นอนว่าทีมที่ดีที่สุดคือฝ่ายที่ชนะการแข่งขันเราเป็นทีมที่เล่นได้ดีกว่าสร้างโอกาสได้มากกว่าและ control เกมได้มากกว่า มันเป็นความรู้สึกที่สุดยอดมากๆที่มาเยือนที่นี่และคว้าชัยชนะด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีเรารู้ว่าเราจะต้องเล่นในระดับสูง และนั่นคือสิ่งที่เราทำพวกเขาก็มีจังหวะดีๆอยู่ สองถึงสาม ครั้งพวกเขาเป็นทีมที่มีคุณภาพแต่เราก็ควบคุมได้อยู่หมัดนักเตะสมควรได้รับเครดิตเพราะพวกเขาเข้าใจแผนและเล่นได้ตามแผนมันเป็นเกมที่เปิดและซินวากล่าว